คุณพิธาบอกว่าครั้งที่แล้วมาภูเก็ตเนี่ยบอกไว้แล้วว่าภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ คราวนี้ที่มาก็เพื่อมาขอบคุณที่เลือกก้าวไกลกันทั้งสามเขต
ไปภูเก็ตนะคะเนี่ย ภูเก็ต are you ready?
และมาครั้งนี้เนี่ยมาหลายสถานะเลย
รู้ตัวไหม
หนึ่ง มาในฐานะ brand ambassador ของการท่องเที่ยวนี่ประกาศแต่งตั้งตัวเองเรียบร้อยแล้ว สอง มาในฐานะคนที่ขับเคลื่อนเรื่องสุราก้าวหน้า สาม มาในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสภูเก็ตทั้งสามเขต และสุดท้าย ผมพิธามาในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรี
ดูเอาค่ะ ฮอตขนาดไหน
คนต่อไปของประเทศไทย
หัวหน้ามีเป้าหมาย Are you ready? พี่น้องชาวภูเก็ตที่เคารพรักทั้งหลาย พวกเราชนะแล้วครับภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะเด็ดไม่เด็ดไม่รู้ ก็แค่ส้มยกจังหวัดวันนี้เลยต้องลงมาขอขอบคุณในความไว้วางใจพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยตัวผมเองวันนี้มาทั้งในฐานะ brand ambassador การท่องเที่ยวและมาในฐานะว่าที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยภูเก็ตไม่เคยทำให้ผิดหวังแต่มารักษาเขตพวกคุณรู้ไหมนอกจากจะเป็นไข่มุกของอันดามันยังเป็นไข่มุกในใจผมด้วยเนี่ย
นอกจากนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่าคุณพิธาเนี่ยเริ่มต้นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็คือภูเก็ต Are you ready ต่อมาขยายความครับสืบเนื่องจากคุณพิธาบอกว่านี่จะเป็นเป้าหมายเร่งด่วนเลยคือการต้องการเอาภูเก็ตเนี่ย
ประเทศไทย
เป็นที่ตัดจัดงาน World Expo ให้ได้ ประเทศไทยเราส่งภูเก็ตเข้าประกวด ดังนั้นวันนี้ทักทายเป็นภาษาอังกฤษเพื่อส่งเสียงให้ดังไปถึงปารีสเลย เหลืออีกแค่สิบกว่าวันทั่วโลกจะโหวตกัน เราจะเอาภูเก็ตเป็นเมืองในการจัด World Expo
มี
ทีนี้นัดแนะเลยฮะ
โอ้เป้าหมายดี
จะส่งเสียงให้ดังไปถึงปารีส เราพูดกันภาษาอังกฤษเลยนะ เดี๋ยวจะพูดภูเก็ต are you ready ให้ตอบ yes นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดประโยคต่อเป็นภาษาอังกฤษนะ ปรบมือให้มันดังให้มันไกล ให้ภูเก็ตได้จัด World Expo
ก่อนเลือกตั้งผมต้องการเอาภูเก็ตไข่มุกในใจผมและไข่มุกแห่งอันดามันให้เป็นไข่มุกของโลกให้ได้เร็วที่สุด